โอเคครับผมก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ก็ในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้เราก็จะมาลงแรงกันอีกแล้วนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ rank Master สองดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่คือใช้เวลาวันเดียวนะครับผมก็ขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับผม ก็ <coughs> คาดว่าซีซั่นนี้น่าจะถึงอยู่นะครับแบบมา Master Master เนี่ยนะ ก็ <coughs> ก่อนอื่นก็ต้องมีเสียงอะไรเข้ามาก็รบกวนขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมตอนผมอัดคลิป แม่งไก่ดันขันไอ้เหี้ย นะครับผม ตอนไม่อัดนี่คือไม่ขันโอ้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ดูดูเอาครับผมนะ ก็จะมาสุ่มชาโรกดันไว้นะครับผมไป ชวบ นี่ ผมน่าจะไม่ได้เล่นเฮ้ยได้เล่นว่ะได้เล่น ได้เล่นว่ะเฮ้ย ดูกันนะว่าเกมนี้ใครจะเบียกนะครับผมนะเจอกันในเกมเลยดีกว่าไป let's go โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน
ไปตรงนั้น
เกมแล้วนะครับผมแล้วก็เบอร์หนึ่งก็ ออกเป็นที่เรียบร้อย เขาเอาข้อไปทำอะไร
ที่นี่มีสลิง ที่นี่มีสลิง
จะไปก็ไปเด้อ
รับทราบ
ไปไหนเนี่ย ฮะ อะไรอ่ะ ปึ๊มปึ๊มปึ๊มเนี่ยมีอะไรเนี่ย
เฉียบ
เฉียบเฉียบเนี่ย มีแค่นี้ ลงตรงนี้ดีกว่าแล้ว
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
Let's go ลงตรงนี้ดีกว่าครับผม
ที่นี่มีแท่นกระโดด
มีแท่นกระโดดด้วย
ได้ปืนแล้ว
ที่นี่มีปืน ใช่ป่าวะ วิชอ นี่ไง เอ็ม หกศูนย์ ปืนปืนเปิดปืนเปิดนะครับผม ผมบอกเลยแม่งโคตรแรงอ่ะปืนเนี่ย ไป หาเหรียญอัพดีกว่าครับ ตอนนี้ก็กระตุดกระตุดนิดนงนิดนึงครับผม แต่ไม่ได้กระตุกอะไรมากนะ เพราะแบบ
ขอไอซ์วอลหน่อย
พออะพอเล่นได้อะนะ แต่อีกเดี๋ยวอะอัดคลิปไม่ได้แน่มือถือจะพังอะ ก็ ขอขอแล้วทุกคนนะครับผมนะ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผม อาจจะได้ ซื้อแบบเปลี่ยนมือทงมือถืออะไรเงี้ยนะจะมาอยาก stream ด้วยแหละประเด็นน่ะ แต่ <coughs> มือถือเรามันกากครับผม มือถือเรามันกากครับผมใกล้จะพังแล้วครับผมนะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
มันใกล้จะพังแล้วเด้โอ้ แล้วเพื่อนก็เอาแบบ เอาเยอะเกินเพื่อน เกินไปนะเพื่อน เมื่อกี้เห็นคนมา หรือเปล่า ติดตาฝาดไปวะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ เราไม่รีบป่ะเก็บแรงเนี่ยไม่ได้เก็บอะไรวะ <coughs> ไม่ได้เก็บอย่างอื่นครับเราเก็บแรงนะ ก็เจอคนแล้วค่อยใส่อะไรประมาณเนี้ย นะ ว่ากระตุกอีกแล้วโอ้เพื่อน เจอคนนี่อย่ากระตุกนะขอร้อง ขอร้องเลยอ่ะนะ เจอคนนี่กระตุกนี่คือชิบหายวายวอดอะตายแน่ บอกเลย ตายเงี้ยตายเงี้ยแก่ นะครับผม ไปไปมาที่สถานีรถไฟ กันดีกงดีกว่า โอ้ยกระตุก ไปครับ เหรียญด้านหน้าครับผม จะต้องซื้อชิป สองอันนะครับผมสองอันเพื่ออัพ เอ็ม หกสิบ ของเรานั่นเอง เฮ้ยนั่นไงเพื่อนขึ้นได้แล้วปะ ไปก่อนดีป่าวะ ไม่น่าดีนะ เราแค่จะไปเอาเกาะเว้ย ไม่ใช่อะไรหรอกนะ อืม
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เอาเลย ฟึบ ฟึบ ถ้าแบบ เราไม่ยิงแล้วมันไม่ได้สลิงไง พอแล้วมั้ง มาเอาแค่นั่นอะมาเอาแค่เกาะ ฟิว นี่เรามาเอาแค่เกาะเว้ย นะ อย่างอื่นเราไม่ต้องการ เอาเกาะเอาเกาะเอาไป Let's go ก็ มีคนเลยอ่ะ มีคนเลยอ่ะพ่อ ลงจริงดิ มาดิ ยิงฟรีก่อน ยิงฟรีสปอร์ตไปก่อนครับผม อืมมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ดาวหนึ่ง ดาวไปหนึ่งครับผม
ของอยู่นี่
แตกไปหนึ่ง เฮ้ยปืนปืนปืนอ่า โอ้ย กระตุกเนี่ยเห็นไหม โคตรแย่โคตรแย่ อยู่ไหนวะ จำไม่ได้จำไม่ได้ แต่ว่าแน่นเกิน <coughs>
พบศัตรูแล้ว
เชี่ยมีรถมา
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
อืมไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตายได้ไง อืม
พบศัตรูแล้ว
มีตัว ตัวโดนใหม่แล้วมั้ง โอ้โคตรเยอะ โคตรเยอะเพื่อน โคตรเยอะเลยอ่ะโอ้โห ใครจะไปว่าแบบนี้ นี่ไง โดนสวนดิ สวนเข้าหัวรุ่นอ่ะ เชยแม่งโคตรเยอะเลยอ่ะ
skill cooldown อยู่
ไม่ไหวมาก ไหนอ่ะ ฮึบไม่ใช่วะ ว่าไปละ ว่าไปไหนวะ เจอละ จุราจุรา นั่นแน่ โอ้ ไม่เบานะเราอ่ะ ไม่เบานะเราอ่ะ เชี่ยเกือบตาย อืม เกือบตายเลยเพื่อน ไปไหนแล้วเว้ย ไปไหนแล้วเว้ยไปไหนแล้วเว้ย น่าจะไปแล้วมั้ง เออ โอ้น่าจะ ไปที่ไหนสักแห่ง ตอนนี้ เคว้งคว้างมากไม่ได้คิวเลย ไม่ได้คิวเลย เฮ้ยส่วนมันเลยเพื่อนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนมันอยู่ไหน
พบศัตรูแล้ว
โอ้โห เนี่ยเห็นไหม มันแหลกแบบเนี้ยโอ้โห
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
สวยเพื่อน
ขอบคุณนะ
Double kill.
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน แตก เก็บปืนเก็บปืน อืม อยู่ไหนอีกหน่อยอยู่ไหนอีกหน่อย โอเค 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 เกินไปแล้วเพื่อน เกินไปไหมเพื่อน เหลือสิบเจ็ดคนแล้วเนี่ย ตรงนี้มีเหรอเพื่อน โอเค ใช้ได้
พบศัตรูแล้ว
ป๋าไม่เข้าด้วยประเด็นอะ ใช้ได้ เอาลงไปตอนไหนวะ
พบศัตรูแล้ว
ลงมาตอนไหนเนี่ย
Triple kill.
โทษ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  ไม่รู้ว่ามันลงไปตอนไหนอะ อุ้ยของแรงอะ อยู่ตรงไหนเขาก็ไม่เห็น เพราะไม่มีค่าในสายตาเขาหรือเปล่า เล่นมุกเล่นมุก
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
Team Wipeout.
แตกโอ้โห ไปป้า หัวแห่เลย ไหนวะ ไหน อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก มือถือไม่ไหวแล้วนะเว้ย กระตุก กระตุกมากๆ ไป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  Last shot motherfucker ลาชงลาช็อตนะแม่ง
Dominating.
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
พบศัตรูแล้ว
ด้านบนปะเนี่ย เชี่ย
พบศัตรูแล้ว
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ อุ้ยจะตาย <coughs> ผมยังไง
ขอไอซ์วอลหน่อย
นี่ไง กระตุกเกิน กระตุกเกิน เอ็ม วี พี แล้ว <coughs> บูย่าครับผมนะ ก็บวกที่ หกสิบสามนะก็ตาแรกของวันด้วยแหละนะครับผม ก็ได้ที่ห้านะ ก็ถือว่าไม่แย่ให้ได้ห้าคิวได้ห้าคิวถือว่าไม่แย่นะ สำหรับมือถือแบบกลางๆอ่ะนะ <laughs> โอเค โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะผม ใครชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกัน